สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ นี้เจอเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบกับ กษัตริย์เมืองสยามนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สมเด็จพระเทพจบอักษรศาสตร์จากจุฬาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในหนังสือกันนะครับ ว่าเขาเขียน ไว้ว่ายังไงบ้างนะครับ ดูเหรียญก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ เนี่ยนะครับ เป็น ประมาณนี้นะครับ หัวก้อยตรงกันนะครับเพราะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวไปดูหนังสือกันครับเพื่อน โอเคเจอแล้วครับ นี่นะครับ หน้าหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ เขียนว่าสมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธร เทพรัตนสุดานะครับ ทรงสำเร็จการศึกษา ได้รับปริญญาเป็นอักษรศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นข้อความแรกนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยนะครับ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ มีเนื้อเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่เหรียญที่ผมมีเนี่ยเป็นเหรียญบาทนะครับ เนื้อเงินผลิตแสนเหรียญนะครับ เดี๋ยวไปดู อันที่เป็นเนื้อ เหรียญบาทบ้างนะครับ เนี่ยนะฮะ เหรียญบาทนะครับ เหรียญบาทนะครับ อันที่ผมมีนะครับ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ มีสิบบาทด้วยนะครับ มีเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ผมมีนะครับ หนึ่งบาทนะครับ เนี่ยนะฮะ คิวโปนที่ก็หนึ่งบาท ยี่สิบห้ามิลลิเมตรเนี่ย สร้างเก้าล้านเหรียญนะครับ เห็นไหมครับเพื่อน โอเค เดี๋ยวมาชมพร้อมกันนะครับ เก้าล้านเหรียญนะครับ นี่นะฮะ แบบนี้นะครับ ผมมีเหรียญเดียวนะครับ เหรียญนี้สวยดีนะครับ พระองค์ท่าน สมัยสำเร็จการศึกษาใหม่ๆนะครับ ลองลองย่อลงไปดูหน่อยนะครับ อ่า นี่นะครับ หาที่ฉีกกันนะครับ เนี่ยนะฮะเขียนว่าเจ้าฟ้าสิรินธรนะครับ เจ้าฟ้าสิรินธรนะครับ ประเทศไทยนะครับแล้วก็ทรงครุยจุฬานะครับ รวบผม พระเกศานะครับเป็นเปียนะครับสวยนะครับ นี่นะครับเจ้าฟ้าสิรินธรนะครับ ขอบเป็นเฟืองนะครับ ด้านหลังก็มีสัญลักษณ์พระเกี้ยวนะครับ เขียนว่าอะไรเอ่ย อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ บัณฑิตพระองค์แรกนะฮะ บัณฑิตพระองค์แรกใน มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับ หนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับเนี่ย บัณฑิตพระองค์แรกนะครับ บัณฑิตเนี่ยนะบัณฑิตพระองค์แรกใน มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยเลยนะครับ หนึ่งบาทนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งบาทเหมือนที่ผมบอกนะครับ เนี่ยนะฮะสร้างเก้าล้านเหรียญนะครับหนึ่งบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนเจอเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบหรือเหรียญสิบก็น่าจะ ใหญ่นะครับ ลองดูกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลาไปด้วยนะครับเหรียญของสมเด็จพระเทพที่จบการศึกษาอักษรศาสตร์จากจุฬานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ